สวัสดีค่ะทุกคนเมื่อกี้สัญญาไว้คลิป สองประตู V-Cross นะคะ ว่าจะมารีวิวตัวหัวเดี่ยวให้ท่านได้รับชมกันต่อนะคะอ่าตอนนี้นะคะอยู่กับรถรุ่นนะคะ หัวเดี่ยว Spark สามจุดศูนย์ เกรด S สองพันยี่สิบหก นั่นเองค่ะ วันนี้นะเจอกันแบบนี้นะคะ เปิดตัวแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ไม่พลาดเอา detail รายละเอียดสำหรับรุ่นนี้เกรดนี้มาให้ท่านได้รับชมกันบ้างนะคะว่าเขามี detail รายละเอียดเปลี่ยนแปลงอะไรมาบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะ Spark สามจุดศูนย์ เกรด S อ่าราคาเดิมนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรมาบ้างนะ สองพันยี่สิบหก เดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชมใกล้ๆพร้อมๆกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ตอนนี้นะ สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกอยู่ สอง สีนะคะ ก็จะมีสีขาว Siberian White นะคะ แล้วก็สีเทาเอลบรูซนั่นเองนะ ถ้าสีเทาเอลบรูซราคาจะเพิ่มกว่านี้ไป เจ็ดพัน บาทนั่นเองค่ะ ถ้าสำหรับสีบรอนซ์เงินใครที่ถามหานะคะ ต้องสั่งฟีดแล้วแหละนะคะ เพราะมีขายฟีดเท่านั้นนะคะ กับสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะ ถ้าขายปลีกทั่วไปนะ สั่งทีละคันก็มีให้เลือกสองสี สีขาวกับสีเทาเอลบรูซนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท detail รายละเอียดของเขาเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ปีใหม่พาท่านไปรับชมใกล้ๆพร้อมๆกันนะคะสำหรับท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ตามลิงก์ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะเซลล์ปีใหม่อีซูเพจอีซูเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สนใจก็ทัก inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมได้ รับเองทุกสายและตอบข้อความเองทุกข้อความนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เราไปรับชม detail รายละเอียดกับคันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
เจอกันเต็มๆแล้วนะคะ เปิดตัวแล้วเป็นที่เรียบร้อยกับ อีซูซุ สองพันยี่สิบหก The One and Only นะ ที่หนึ่งเท่านั้นนะคะ วันนี้ค่ะพาทุกคนค่ะมารับชมกับรถรุ่นหัวเดี่ยว Spark สามจุดศูนย์ เกรด S สองพันยี่สิบหก นะคะ มองเผินๆนะทุกคนว่าอันนี้คือเปลี่ยน สองพันยี่สิบหก แล้วหรอ ต้องบอกว่าใช่แล้วนะคะสำหรับตัว Spark สามจุดศูนย์ S ในส่วนของจุดเปลี่ยนนะคะ ที่เห็นอย่างชัดเจนก็จะเป็นตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะอ่าเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้ามาใหม่นะคะ ทุกคนอุ้ย detail รายละเอียดรู้สึกว่าสวยกว่าตัวยกสูงไปอีกนะคะอ่าตัวนี้นะกระจังหน้าดีไซน์แบบ multi-layer นะคะ ก็จะมีการแบบ เล่นเส้นสายลวดลายที่ดูคมชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ชิ้นงานตรงนี้จะเป็นชิ้นงานที่เป็นสีดำจะเป็นสีเทานะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นงานที่เป็นสีดำด้านเนาะอ่ามีการแบบเล่นนะคะนี่ลวดลายที่อยู่ระหว่างนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าตรงนี้แบบดูสวยงามดีเนาะเพราะว่าเป็นลวดลายแบบคล้ายๆกับรังผึ้งเลยนะอืมตัวนี้ก็หน้าตากระจังหน้าตัวนี้ก็จะอยู่ในส่วนของตัวเตี้ยเลยนะคะ ก็จะเป็นหน้านี้แบบทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเกรด L เดี๋ยวจะพาคนไปรับชมเกรด L อีกทีหนึ่งนะคะ โลโก้ อีซูซุโครเมียมนะคะ ช่องระบายอากาศดีไซน์ใหม่นะคะลวดลายแบบคล้ายๆรังผึ้งแล้วมีขนาดใหญ่ก็ช่วยเรื่องของการระบายความร้อนของอินเตอร์คูลเลอร์ของเครื่องยนต์ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง ตัวนี้เลยนะคะ จุดนี้เลยนะคะสำหรับตัวหัวเดี่ยวนะคะ จุดที่เปลี่ยนแปลงใหม่ minor change มาใหม่สำหรับ สองพันยี่สิบหก ค่ะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟหลอด multi-reflector อยู่นะคะ หรือบางที่ก็เรียกไฟตาเพชรนะ ก็จะคงเป็นหลอดไส้อยู่นั่นเองเกรด S ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะต้องถือบอกว่าในส่วนของครอบไฟตัดหมอกตรงนี้นะคะเขาดีไซน์มาใหม่นะคะทุกคนอ่า ดูคมชัดมากยิ่งขึ้นเนาะอืมสวยงามขึ้น สามารถใส่เพิ่มเติมได้เนาะในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะกันชนหน้าดีไซน์แบบ air curtain ช่องระบายอากาศลดแรงต้านทานช่วยรถของเราค่ะวิ่งได้รุ่ลมแล้วก็ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะ คันนี้นะคะ เป็นรถขนเงินขนทองนะเออแน่นอนอยู่แล้วล้อก็จะได้เป็นล้อเหล็กแบบนี้ขอบ สิบห้า นะคะรัดด้วยยาง Bridgestone สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะคะ ระบบเบรกดิสหน้าดรัมหลังนะคะ แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างหน้านะคะ ก็จะเป็นคอยสปริงอิสระปีกนกสองชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงช่วยเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะฐานล้อยาวช่วงล้อกว้างนะคะสำหรับรุ่นนี้นะสปาร์คนะรัศมีวงเลี้ยวแคบสุด หก มอมอ หรือ หก มิลลิเมตรนั่นเองนะคะ ถังน้ำมันนะคะดีเซล เจ็ดสิบหก ลิตรนะคะแล้วก็ไฟเลี้ยวรุ่นนี้อยู่ด้านข้างซ้ายขวาสัญลักษณ์สปาร์คจะเป็นสติกเกอร์อยู่นะคะ สามจุดศูนย์ เอส แบบนี้มือจับเป็นสีดำกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาดูช่วงล่างหลังนิดนึงนะคะ กับรุ่นนี้ก็จะได้เป็นนะคะแหนบครึ่งวงรีลองสเปนมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สนะคะ ตัวนี้แข็งแรงแต่ไม่แข็งกระด้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นแหนบใต้เพลานะ จากโรงงานเลยจะมีแหนบมาให้ทั้งหมดอยู่ ห้า แผ่นด้วยกันนะคะ รวมแหนบกอดแล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถบรรทุกน้ำหนักได้เยอะนะคะ เพราะเรามีแชสซีขนาดใหญ่นะ ดีไซน์สอดประกบกัน สาม ท่อนนะคะ ท่อนหลังนะคะทำหน้าที่รองรับในเรื่องของการบรรทุก ท่อนกลางทำหน้าที่รองรับในเรื่องของห้องโดยสาร ส่วนท่อนหน้าสุดรองรับในเรื่องของ เครื่องยนต์นั่นเองนะคะกระบะหลังนะคะ ตัวนี้สามารถบรรทุกของได้เยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ เห็นไหมกว้างไหมใหญ่ไหมนะคะ แม้แต่ในส่วนของซุ้มล้อตรงนี้เขาก็ดีไซน์มาแบบมีลักษณะเก็บทรงนะคะ ให้มากยิ่งขึ้นจะไม่ค่อยโค้งเว้านะคะ เขาจะเน้นแบบอ่าเน้นเป็นให้แบบเป็นมุม สี่สิบห้า องศาเนาะเวลาเราวางตะกร้าผลไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสามารถวางได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอืม เห็นไหมกว้างนะบรรทุกได้เยอะนะคะทุกคน แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นหลอด multi-reflector แบบนี้นะคะ สติกเกอร์ Isuzu D-Max นะ สติกเกอร์ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Max Force แสดงว่ารุ่นนี้คือตัว สามจุดศูนย์ นั่นเองสำหรับเกรด S หัวเดี่ยวยังไม่มีกันชนท้ายมาให้นะคะทุกคน อ่าไปดูด้านในนะคะ รุ่นนี้นะ ราคาเท่าเดิมก็ได้กุญแจรีโมทมาเหมือนเดิมค่ะ กุญแจรีโมทเนาะอืม อ่าในส่วนของแผงประตูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบดีไซน์แบบ soft touch นะคะ หุ้มด้วยผ้านะคะ เป็นผ้าพรีเมียม ปุ่มควบคุมต่างๆนะคะ ก็เลื่อนขึ้นลงไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย ปรับไฟฟ้าแต่ยังไม่พับไฟฟ้านะสำหรับเกรด S นะคะ ด้านล่างใส่ขวดน้ำได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับระบบความปลอดภัยโครงสร้างห้องโดยสารเหล็ก Ultra High Tensile นะคะ มาพร้อมกับประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยนะคะ กรณีถ้าจำเป็นต้องเกิดอุบัติเหตุจริงๆ ก็ลดอาการบาดเจ็บให้กับผู้โดยสารนะคะ หรือผู้ขับขี่ได้ดีนั่นเองนะคะ ก็เป็นระบบ safety ให้ในระดับหนึ่งนะ พวงมาลัยนะคะ ยูริเทนและแผ่นพรีเมียมพร้อม power ช่วยผ่อนแรงนะคะสามารถยุบตัวได้ปรับทิศทางได้สี่ระดับนะคะ ก็จะมี สลักอยู่ด้านล่างนะคะ ขึ้นลงนะคะ เข้าออกเนาะแล้วก็ดันสลักขึ้นเหมือนเดิมนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะสามารถยุบตัวได้กรณีจำเป็นต้องเกิดอุบัติเหตุจริงๆ ก็ลดอาการบาดเจ็บให้กับ ผู้ขับขี่ได้นะคะหรือแป้นเบรกของเราก็เป็นแบบยุบตัวเช่นกันนะคะ ก็ลดอาการบาดเจ็บนะคะให้กับ ผู้ขับขี่ได้นั่นเอง ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะรุ่นนี้มีให้ซ้ายและขวานะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบปลดล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อถุงลมนิรภัยทำงานนั่นเองเนาะ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ รุ่นนี้มีให้นะคะ เอ บี เอส คือป้องกันล้อล็อก อี บี ดี กระจายแรงดันน้ำมันเบรก บี เอ คือเสริมแรงดันน้ำมันเบรกนะคะ มีให้ครบเนาะ บี โอ เอส ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรกนะคะ อี เอส เอส ระบบสัญญาณไฟเตือนฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหันรุ่นนี้ก็มีให้ใช่ไหมระบบความปลอดภัยค่อนข้างจะครบเลยนะ ถึงแม้จะเป็นในเรื่องของหัวเดี่ยวตัว standard อะไรอย่างนี้นะคะ ได้หน้าจอมาแล้วนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen ขนาด แปด นิ้ว รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อย สามารถเชื่อมต่อทั้งแบบมีสายแล้วก็ไร้สายได้นะคะทุกคน แอร์ manual สามจุดนะคะ ที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์แล้วก็น้ำยาแอร์เนาะ เวลาเปิดแอร์ก็กด เอ ซี ด้วย ไม่งั้นแอร์จะไม่เย็นนะคะ เกียร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์คันนี้เนาะ คันนี้เลยจะเป็นเกียร์ manual นะคะหก speed เนาะอืมเวลาเข้าเกียร์ถอยก็เอามือจับวงแหวนนะคะ ดึงไปซ้ายสุดผลักไปด้านหน้านะคะ เข้าเกียร์ง่ายนะคะ ในส่วนของตรงนี้ เกียร์ของเรานะคะสำหรับเกียร์ธรรมดาก็จะมีอัตราทดต่ำในทุกเกียร์นะคะ ช่วยลงการประหยัดน้ำมันอืมถึงแม้จะมีอัตราทดต่ำในทุกเกียร์แต่เมื่อจับคู่กับสำหรับคันนี้ก็จับคู่กับในเรื่องของเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ที่ให้ขุมพลังแรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะคะ แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะคะทำงานที่รอบ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที ก็ถือว่าให้ความแรงที่จุกๆนะคะ ตัวนี้ก็พ่วงกับเกียร์ manual นะคะ ก็ให้กำลังจุกๆสุดๆไปเลยนั่นเองค่ะอืม ก็เดี๋ยวตัวนี้ในห้องโดยสารอ่ะมาดูคุมโทนสีห้องโดยสารนิดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสี two-tone ด้านบนเป็นสีเทาและน่าจะเป็นสีแบบสีดำแบบนี้นะคะ ส่วนดีไซน์เบาะนะคะตัวนี้ก็อ่าจะเป็นเบาะไวนิลนะคะทุกคนอืมก็จะเป็นพื้นผิวประมาณนี้เห็นไหม อืม เอ่อถ้าหัวเดี่ยวจะเน้นเป็นเบาะไวนิลนะคะ ก็เน้นการใช้งานรถเปื้อนทำความสะอาดง่ายเนาะอืม ด้านนี้ก็จะมีปุ่ม regen เครื่องยนต์มีในตัวยูโรห้านะคะ เป็น regen เครื่องยนต์ถ้า กล่องดักอากาศ ดี พี ดี นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ไฟเตือนขึ้นหน้าจอนะคะ ถ้าไม่เตือนก็ไม่ต้องกดนะคะ ถ้าเขาเตือนถึงจะกด อืม แต่ถ้าไม่กดได้ไหม ไม่กดก็ได้นะคะ แต่สุดท้ายก็จะมีไฟเตือนให้ลูกค้ารถเข้าเช็คที่ศูนย์นั่นเองเนาะ ไปดูเครื่องยนต์นิดนึงแล้วกัน และนี่คือหน้าตาเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ อีซูซุ สองพันยี่สิบหก ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ รหัสเครื่องยนต์นะคะ อาร์ แซด สี่ เอฟ ที สี่ นะ ตัวนี้นะคะให้ขุมพลังแรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำงานที่รอบ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนั่นเองนะคะ อ่า แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ของเราค่ะ ก็ยังคงมีโซ่ราวลิ้นนะคะ ขับเคลื่อนเพลาลูกเบี้ยวด้วยเฟืองและโซ่ เอกลักษณ์ของ อีซูซุนะ ทนทานทำงานเงียบนะคะ ตัวนี้ให้ความทนทานมากๆเลยเนาะ แล้วก็ในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ค่ะ เขาก็จะมีการจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงช่วยเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ คันนี้รถใหม่ไปดูใบเยโคสติ๊กนิดนึง อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงของเขานะคะ คันนี้นะคะทุกคนอยู่ที่ สิบสามจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ เอาไปวิ่งส่งของนะคะ เอาไปวิ่งขนส่งนะกำไรเหลือเหลือเหลือส่วนต่างจากค่าน้ำมันเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ ขับรถล่องวิ่งส่งของนู่นนี่นั่นนะคะอืมบรรทุกหนักๆสี่ตันห้าตันสบายมากเลยนะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะคะ สามารถทัก inbox สอบถามเซลล์ได้ อยากได้เป็นหัวเดี่ยวเดิมๆแบบนี้นะคะ อยากได้เครื่อง สองจุดสอง หรืออยากได้แบบโครงแหนกเพลาหรืออยากได้ติดตู้ทึบนะ สอบถามเซลล์เข้ามาได้นะคะอ่าแต่งให้ตามใจลูกค้านะคะ สั่งมาได้เลยเนาะ เงื่อนไขก็ ดี เอ็ม นะคะ หลังไมค์มาได้เลยนะ สนใจโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า สี่ ไอ ดี ไลน์ พี ดับเบิลยู อี เอ็ม ไอ ห้า เจ็ด เก้า หรือ Facebook ส่วนตัวเซลล์ปีใหม่ อีซูซุ เพจ อีซูซุเชียงราย by เซลล์ปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสรับปรึกษาทุกเงื่อนไขนะคะสำหรับกลุ่มอาชีพขับรถล่องขับส่งของนะคะ ยินดีบริการลูกค้าทุกท่านเลยนะ สนใจทัก ดี เอ็ม เข้ามาได้รับเองเขาเรียกว่าตอบข้อความเองทุกข้อความนะคะ และรับเองทุกสายเลยนะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย